ครับผมตรงนี้ก็จะเป็น สรุปเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของพันธุกรรมนะครับ ก่อนที่เราจะไปสอบกันนะครับ ก็จะมีในส่วนของโครโมโซม ดี เอ็น เอ แล้วก็ยีนนะครับ เขาบอกว่า ดี เอ็น เอ นะครับ เป็นโมเลกุลที่มีลักษณะเป็นเกลียวคู่ทำหน้าที่เก็บข้อมูลทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนะครับ ยีนหรือหน่วยทางพันธุกรรมนะครับ ช่วงความยาวหนึ่งของสาย ดี เอ็น เอ ที่กำหนดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต โครโมโซมนะครับ หมายถึงสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันจะมีจำนวนโครโมโซมเท่ากัน ส่วนสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันอาจมีจำนวนโครโมโซมเท่ากันหรือไม่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของจำนวนโครโมโซมนะครับ สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันจำนวนโครโมโซมต้องเท่ากัน ถ้าสิ่งมีชีวิตต่างชนิดเนี่ยจำนวนโครโมโซมอาจเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจำนวนของโครโมโซมนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของสิ่งมีชีวิต ไม่ได้จำเป็นว่าช้างตัวใหญ่ๆจำนวนโครโมโซมต้องเยอะนะครับ บางทีสุนัขตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ อาจจะมีโครโมโซมมากกว่าในส่วนของม้า ก็ได้นะครับ ตามที่ครูได้อธิบายมานะครับ มันได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดนะครับ ทีนี้รูปนี้นะครับ จะเป็นข้อสรุปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสารพันธุกรรมว่าสารพันธุกรรมนะจะอยู่ในเซลล์นะครับ ในเซลล์เนี่ยจะมีนิวเคลียสคือบริเวณตรงกลางตรงนี้นะครับ ในนิวเคลียสเนี่ยจะมีสารพันธุกรรมอยู่นะครับ สารพันธุกรรมที่ว่าก็คือโครโมโซมตรงนี้ ถ้าเราจับโครโมโซมนั้นมายืดออกเป็นเส้นยาว มันจะเป็นลักษณะเกลียวคู่ มีการจับตัวของหมู่เบสต่างๆ เอ ที จี ซี นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เจ้าหมู่เบสพวกนี้นะครับ แต่ละช่วงของสาย ดี เอ็น เอ นั้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นยีนหรือหน่วยทางพันธุกรรมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือสรุปเรื่องของสารทางพันธุกรรมนะครับ ประเด็นต่อมานะครับก็คือในส่วนของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ อันนี้ก็เป็นสรุปที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ แล้วก็ออกข้อสอบค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการถ่ายทอดเนาะ ประเด็นแรกก็คือบิดาแห่งวิชาพันธุศาสตร์นะครับ ก็คือเกเกอร์โยฮันเมนเดลนะครับ เขาบอกว่าเมนเดลศึกษาพันธุศาสตร์โดยการทดลองผสมถั่วลันเตาพันธุ์แท้ แล้วพิจารณาลักษณะเดี่ยว โดยแอลลีล เด่นข่มแอลลีลด้อยอย่างสมบูรณ์ ประกอบกับนักวิทยาศาสตร์หลายท่านนำไปศึกษาต่อจนได้ข้อสรุปดังภาพนะครับ ก็คือมีดอกสีม่วงนะครับ ถ้าเกิดว่าดอกสีม่วงพันธุ์แท้ผสมกับดอกสีขาวพันธุ์แท้นะครับ พอผสมออกมาในรุ่นลูก เอฟ หนึ่ง นะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะ สีม่วงทั้งหมด โดยที่เป็นลักษณะพันทาง คือมียีนเด่นผสมกับยีนด้อยอยู่นะครับ โดยในที่นี้เขาให้ P ใหญ่เป็นยีนเด่น P เล็กเป็นยีนด้อย หรือแอลลีลด้อยนะครับ ทีนี้ เมื่อเราเอารุ่น เอฟ หนึ่ง ที่มีลักษณะพันทางนั้นมาผสมนะครับ ก็คือมียีนด้อยกับยีนเด่นแฝงอยู่ตรงเนี้ยนะครับ พอเรามาผสมรุ่น เอฟ สอง เนี่ยนะครับ เราจะได้ลักษณะสีม่วงเนี่ยสามนะครับ ส่วนลักษณะสีขาวหนึ่งนะครับ จะมีการปรากฏยีนด้อยออกมานะครับ ในรุ่น เอฟ สอง นะครับ เริ่มจากรุ่นรุ่นแรกที่ผสมกันดอกสีม่วงพันธุ์แท้กับสีขาวพันธุ์แท้นะครับ ถ้ามาผสมกันปุ๊บได้เป็นดอกสีม่วงทั้งหมดนะครับ ก็แปลว่าดอกสีม่วงนั้นเป็นพันธุ์แท้ ส่วนดอกสีขาวนั้นเป็น สีขาวพันธุ์แท้เหมือนกันนะครับ พอมาผสมปุ๊บแล้วเอาดอกสีม่วงพันทางมาผสมได้ในอัตราส่วน สามต่อหนึ่ง แปลว่าดอกสีม่วงที่เรามาผสมนั้นเป็นสีม่วงพันทางนั่นเองนะครับอ่าแล้วเราก็จะได้อัตราส่วนจีโนไทป์นะครับ P ใหญ่ P ใหญ่ P ใหญ่ P เล็กต่อ P เล็ก P เล็กในอัตราส่วน หนึ่งต่อสองต่อหนึ่ง ก็คือ P ใหญ่หนึ่งอัน P ใหญ่ P เล็กเนี่ยสองตัวนะครับ ที่เป็นพันทางสองอัน แล้วก็ P เล็ก P เล็กที่เป็นดอกสีขาวหนึ่งนะครับ ส่วนอัตราฟีโนอัตราส่วนฟีโนไทป์ของดอกสีม่วงต่อดอกสีขาว หรือลักษณะลักษณะที่ปรากฏดอกสีม่วงต่อดอกสีขาวก็คือ สามต่อหนึ่ง นั่นเองนะครับ ก็คือดอกสีม่วงมีโอกาสปรากฏ สาม หรือคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบห้านะครับ ต่อดอกสีขาวในส่วนของร้อยละยี่สิบห้านั่นเองนะครับ ในส่วนต่อไปก็คือเรื่องของการแบ่งเซลล์นะครับ การแบ่งเซลล์ของอ่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะครับ ก็คือจะมีอยู่สองแบบ คือในส่วนของการแบ่งเซลล์ร่างกายกับการแบ่งเซลล์ สืบพันธุ์นะครับ การแบ่งเซลล์ร่างกายเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นแบบไมโทซิสนะครับ เขาบอกว่าจะเป็นการเพิ่มจำนวนของเซลล์ร่างกาย โดยจำนวนโครโมโซมเท่ากับ เซลล์ตั้งต้นนะครับ ได้ลูกจำนวนสองเซลล์นะครับ อันนี้ก็คือการแบ่งเซลล์ ร่างกายนะครับ คือจำนวนโครโมโซมเนี่ยประเด็นที่สำคัญอยู่ตรงนี้นะ คือจำนวนโครโมโซมเท่ากันกับเซลล์ดั้งเดิม หมายความว่าถ้าเดิมแบ่งมี สี่สิบหก แท่ง พอแบ่งเซลล์ร่างกายเสร็จก็จะมี สี่สิบหก แท่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ได้เซลล์ลูกเนี่ยสองเซลล์นะครับ ซึ่งจะต่างจากแบบไมโอซิสนะครับ ไมโทซิสกับไมโอซิสนะครับ แบบไมโอซิสเนี่ยจะเป็นการสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะครับ อันนึงเป็นสร้างเซลล์ร่างกายนะ แต่ไมโอซิสเป็นการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ โดยการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนของยีนทำให้เกิดความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต ก็หมายความว่าเราจะได้รับลักษณะครึ่งหนึ่งมาจากพ่อครึ่งหนึ่งมาจากแม่มา cross กัน หรือผสมกันแลกเปลี่ยนกันนะครับ เขาบอกว่าจำนวนโครโมโซมจะลดลงครึ่งหนึ่งของเซลล์ดั้งเดิม หมายความว่าจากเดิมมีอยู่ สี่สิบหก พอผสมอ่าพอแบ่งแบบไมโอซิสหรือการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยจะเหลืออยู่แค่ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม แท่งเพื่อไปรองรับการผสมจากอีก ครึ่งหนึ่งจากคุณพ่อหรือจากคุณแม่นะครับพอมาผสมกันก็จะเป็น สี่สิบหก แท่งพอดีนะครับ แล้วก็จะได้ลูกจำนวน สี่ เซลล์นะครับ ข้อแตกต่าง ถ้าเป็นไมโทซิสเนี่ยได้ สอง เซลล์ แต่ถ้าไมโอซิสแบ่งเซลล์สืบพันธุ์จะได้ สี่ เซลล์นะครับ อ่า อันนี้เป็นลักษณะนะครับที่คุณครูบอกนะครับ พอเราแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเนี่ยนะครับ เราจะได้เป็นเซลล์สืบพันธุ์ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะสร้างเป็นในส่วนของอสุจินะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะสร้างเป็นเซลล์ไข่เห็นไหมครับ จากเดิมมันมีอยู่ สี่สิบหก แท่ง ถ้าแบ่งเซลล์สืบพันธุ์จะเหลืออยู่แค่ ยี่สิบสาม แท่ง เสร็จปุ๊บเราก็จะเอาในส่วนของอ่าจากเซลล์ไข่กับเซลล์อสุจินี่มารวมกัน ก็จะรวมเป็น สี่สิบหก แท่งเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้เป็น เอ็ม บริโอ เข้ามาใช่ไหมครับ จากนั้นพอได้เป็นเซลล์ร่างกายเสร็จแล้วก็จะมีการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะครับ แบ่งเซลล์ไมโทซิสก็คือเป็นการแบ่งเซลล์ร่างกายที่จะมีจำนวนโครโมโซมเท่าเดิมคือ สี่สิบหก แท่งเท่าเดิม แล้วก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่แบบนี้นะครับ นี่ก็คือการแบ่งเซลล์เพื่อการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิต แล้วก็เพื่อการสืบพันธุ์นะครับ ถ้าเป็นเพื่อการเจริญเติบโตเนี่ยเราจะแบ่งแบบไมโทซิสนะครับ ไมโทซิส แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยเราจะแบ่งแบบไมโอซิสนะครับ ส่วนรายละเอียดก็ตามที่ครูได้พูดไปแล้วนะครับ ทีนี้เป็นเรื่องของความผิดปกติทางพันธุกรรมนะครับที่เราเรียนมานะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นความผิดปกติบน บนโครโมโซมร่างกายนะครับ หรือออโตโซมนะครับ กับบนโครโมโซมเพศนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นบนออโตโซมก่อนนะครับ คือคู่ที่หนึ่งถึงยี่สิบสองนะครับ ก็จะมีโรคคิดูชาร์ดนะครับ ความผิดปกติของแขนข้างหนึ่งของโครโมโซมคู่ที่ห้านะครับ มีทำให้มีเสียงร้องคล้ายแมวนะครับ คือโรคคิดูชาร์ดนะครับ ต่อไปคู่ที่สิบสามนะครับ กลุ่มอาการพาทัวนะครับ ลักษณะปากแหว่งเพดานโหว่นะ คือโครโมโซมคู่ที่ยี่สิบสามเกินมาหนึ่งแท่งตรงนี้นะครับ ต่อไปคือกลุ่มอาการเอ็ดเวิร์ดนะครับ ตรงนี้ กลุ่มอาการเอ็ดเวิร์ดจะมีการเกินมาของโครโมโซมคู่ที่สิบแปดจำนวนหนึ่งแท่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีลักษณะ ศีรษะเล็กนะครับ ตรงนี้เป็นกลุ่มอาการเอ็ดเวิร์ดนะครับ แล้วก็มีกลุ่มอาการดาวนะครับ เป็นการเกินมาของโครโมโซมคู่ที่ยี่สิบเอ็ด หนึ่งแท่งนะครับ ทำให้มีลักษณะคิ้วห่างนะครับ แล้วก็มีลักษณะปัญญาอ่อนนั่นเองนะครับ อันนี้คือสี่โรคที่เป็นความผิดปกติของโครโมโซมร่างกายนะครับ หรือออโตโซมคู่ที่หนึ่งถึง ยี่สิบสองนะครับ ก็จะมีความผิดปกติคู่ที่ห้านะครับ มีความผิดปกติของคู่ที่สิบสามนะครับ สิบแปด แล้วก็ยี่สิบเอ็ดนะครับ คิดูชาร์ด พาทัว เอ็ดเวิร์ด แล้วก็กลุ่มอาการดาวนะครับ ตัวต่อมานะครับ เป็นเรื่องของความผิดปกติบนโครโมโซมเพศนะครับ อ่า ก็จะมีกลุ่มอาการแรกคือ Triple X นะครับ กลุ่มอาการนี้จะเป็น ลักษณะของ เพศหญิงนะครับที่ว่าได้รับโครโมโซม X เกินมานะครับทำให้ผู้หญิงคนนี้เขามีความผิดปกติไปนะครับ ก็คือมีลักษณะสติปัญญาอ่อนนะครับอ่าแล้วก็ อ่าพวกรังไข่นะครับเจริญเติบโตผิดปกตินะครับ แล้วก็ลักษณะร่างกายนะครับอ่า ก็จะผิดปกติไปด้วยนะครับ ก็คือ ในส่วนของแผ่นหลังก็จะกว้างนะครับตรงนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับคือกลุ่มอาการเทอร์เนอร์นะครับเทอร์เนอร์เนี่ยจะเป็นการขาดหายไปของโครโมโซม X ในเพศหญิงนะครับ ปกติแล้วต้องมีแบบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ โดยกลุ่มอาการเทอร์เนอร์เนี่ยนะครับก็จะมีผลทำให้ผู้หญิงคนนี้เป็นหมันนะครับ แล้วก็ คอเขาก็จะมีแผ่นปีกกว้างตามที่ครูได้อธิบายไปแล้วนะครับ ในส่วนต่อไปก็คือกลุ่มอาการ ดับเบิล วาย นะครับ ตัว ดับเบิล วาย เนี่ยจะเป็นในเพศชายนะครับที่จะเป็นแบบ เอ็กซ์ วาย วาย นะครับ คนนี้ก็จะได้รับลักษณะเพศชายเพิ่มเข้ามานะครับทำให้ผู้ชายคนนี้มีเสียงห้าวตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ ลักษณะอาการเนี่ยคือจะไม่เป็นหมันนะจะเหมือนผู้ชายปกติเลยแต่รูปร่างจะสูงใหญ่นะครับ ตัวต่อไปคือกลุ่มอาการไคลเฟลเตอร์นะครับหรือว่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ วาย นะครับก็คือเป็นผู้ชายที่ได้รับลักษณะของโครโมโซม X เกินมาทำให้ผู้ชายคนนี้ได้รับลักษณะเพศหญิงเกินเข้ามาด้วยนะครับเมื่อได้รับลักษณะเพศหญิงเกินเข้ามาก็ทำให้ผู้ชายคนนี้มีเต้านมมีสะโพกผายนะครับแล้วก็เป็นหมันนะกลุ่มอาการไคลเฟลเตอร์ตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปนะครับ สไลด์ต่อมานะครับเป็นลำดับเกี่ยวกับการดัดแปลงทางพันธุกรรมนะครับตรงนี้บอกว่านะครับ การค้นพบหลักฐานที่บ่งบอกว่ามนุษย์มีการคัดเลือกพันธุ์พืชหรือพันธุ์สัตว์นะครับในอดีตกาลนะครับว่าต้นไหนที่มันอุดมสมบูรณ์แบบนี้เราก็คัดเลือกเพื่อจะมาปลูกทำพันธุ์ใช่ไหมครับ ปีพศสองห้าหนึ่งหกนะครับมีการพัฒนาพันธุวิศวกรรมจนกระทั่งสามารถสร้างอีโคไลนะครับแบคทีเรียนะครับที่แสดงยีนของแบคทีเรียนะครับออกมาได้นะครับ เซลโมเนลล่านะครับไตฟินมูเลียมนะครับออกมาได้นะเขาบอกว่าปีสองห้าหนึ่งเจ็ดสามารถสร้าง หนูดัดแปลงพันธุกรรมเป็นครั้งแรกนะครับก็คือมีการสร้างหนูที่สามารถเรืองแสงได้นะครับ ต่อไปปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับมีการประชุมเกี่ยวกับความปลอดภัยของสิ่งมีชีวิตนะครับเกี่ยวกับการดัดแปลงพันธุกรรมที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ปีสองห้าสองสามนะครับศาลอนุมัติให้ผลิตสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมได้นะครับ ปีสองห้าสองห้านะครับ องค์การ เอฟ ดี เอ ยอมรับการผลิตฮอร์โมนอินซูลินจากแบคทีเรียอีโคไลนะครับก็คือสามารถนำมาใช้ฉีดเพื่อรักษาโรคเบาหวานได้นะครับปีสองห้าสามห้าอาหาร จี เอ็ม โอ เอส ชนิดแรกมะเขือเทศดัดแปลงพันธุกรรมนะครับถูกใช้งานอย่างแพร่หลายนะครับ ก็คือเป็นมะเขือเทศที่ ต้านทานการเน่าได้นะครับตัวต่อไปคือ สองห้าสามแปด นะครับ มีการสร้างพืชดัดแปลงพันธุกรรมที่มีการต้านแมลงศัตรูพืชได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อไป สองห้าสามเก้า นะครับ มีการดัดแปลงพันธุกรรมที่ต้านพันธุกรรมที่ต้านสารเคมีกำจัดวัชพืชได้นะครับ อ่า ก็คือเป็นพืชที่ต้านทานยาฆ่าหญ้าได้นะครับ ต่อไปนะครับ สองห้าสี่สาม มีการผลิตพันธุ์ข้าวสีทองเพื่อแก้ปัญหา อ่า โรคขาดแคลนวิตามิน เอ ในบางพื้นที่นะครับ ก็คือเป็นพืชสามารถที่จะสร้างเบต้าแคโรทีนได้นะครับ หรือสารสีเหลืองนะครับ ต่อไป สองห้าห้าสอง นะครับ มีการพัฒนาสัตว์ดัดแปลงพันธุกรรมให้สามารถผลิตวัคซีนป้องกันน้ำนมแพะได้เป็นครั้งแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือลำดับพัฒนาการการพัฒนานะครับ การดัดแปลงทางพันธุกรรมนั่นเองนะครับ ในตัวไปนะครับก็เป็นเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ระดับนะครับ ความหลากหลายของระบบนิเวศนะครับ ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต ความหลากหลายของพันธุกรรมนะครับ ก็คือสิ่งมีชีวิตเดียวกันอาจจะมีลักษณะต่างกันนะครับ อันนี้ความหลากหลายของชนิดสิ่งมีชีวิตก็คือโลกของเราก็จะประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตอยู่หลายชนิดนั่นเองนะครับ ความหลากหลายของระบบนิเวศเนี่ยก็จะหมายถึงโลกของเราประกอบด้วยระบบนิเวศหลายอย่าง ระบบน้ำ ระบบทะเลทราย ระบบของภูเขา ระบบของชายทะเลแบบเนี้ยนะครับ มีอยู่ สาม ระดับนะครับ คือความหลากหลายระดับระบบนิเวศ ความหลากหลายในระดับสิ่งมีชีวิต อ่า ระดับ อ่า ชนิดของสิ่งมีชีวิต แล้วก็ความหลากหลายทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน อาจจะมีรูปร่างลักษณะหน้าตาไม่เหมือนกันอะไรแบบเนี้ยนะครับ นี่คือความหลากหลายต่างๆนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณสไลด์จาก อจทนะครับ ที่คุณครู อ่า เอามาได้เอามาสอนนักเรียนนะครับ ประกอบกับการสอนในหนังสือนะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับ สไลด์ที่สำคัญที่สุดคือตัวนี้นะ ที่นักเรียนต้องทำความเข้าใจแล้วก็เอาไปออกข้อสอบบ่อยมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ ตัวไหนเป็นพันธุ์แท้ ตัวไหนเป็นพันทางนะครับ พันธุ์แท้กับพันธุ์แท้ผสมกันแล้วนะครับ ได้ลูกออกมาเป็นยังไงนะครับ อ่า เมื่อเอาลักษณะรุ่นลูกที่มีลักษณะพันทางเมื่อผสมกันแล้วจะมีลักษณะที่ปรากฏออกมาอย่างไร อันนี้นักเรียนควรจะทราบแล้วก็ทำความเข้าใจให้ดี เพราะว่าออกข้อสอบค่อนข้างที่จะบ่อยมากนะครับ โอเคนะครับ คุณครูก็หวังว่านะครับในเรื่องนี้จะมีประโยชน์กับนักเรียนนะครับ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยตรงไหนก็พิมพ์คอมเมนต์ถามครูด้านล่างเอาไว้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ